สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำกล้วยตากธรรมชาตินะคะ ทำแบบนี้สีเหลืองสวยดีไม่มีดำค่ะ นุ่มหนึบ หอมหวานอร่อยสุดๆเลยนะคะ เก็บได้นานข้ามปีโดยที่ไม่เน่าไม่เสียค่ะ ช่วงนี้กล้วยเยอะราคาถูกต้องจัดกล้วยตากธรรมชาติเลยนะคะ การทำกล้วยตากก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยก่อนค่ะกล้วยเลือกกล้วยน้ำว้าสุกงอมนะคะ ส่วนใครจะเอางอมมากงอมน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ก่อนอื่นเตรียมชามใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือ แล้วก็คนให้เกลือละลายดีก่อนนะคะ พอเกลือละลายดีแล้ว จากนั้นให้เราตัดข้างบนหัว แล้วก็ลอกเปลือกออกค่ะ นี่บอกวิธีนี้จะง่ายนะคะ แล้วก็ลอกเอาเส้นใยของกล้วยออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะ แล้วก็แช่ลงไปในน้ำเกลือค่ะ เคล็ดลับทำให้กล้วยของเราไม่ดำนะคะ ใครจะไม่แช่น้ำเกลือก็ได้ แต่แช่ก็จะดีกว่าค่ะ เอาเส้นเอาออกให้หมดให้เกลี้ยงเลยค่ะพอเราปอกเปลือกกล้วยเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็แช่ไว้ในน้ำเกลือเนี่ยค่ะ ประมาณสัก10นาทีนะคะ ให้น้ำเกลือกัดยางของกล้วยออกก่อนค่ะ เทน้ำเกลือทิ้งค่ะ แล้วก็ล้างอีกสัก2น้ำนะคะ พอล้างสะอาดดีแล้วก็ใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ก่อนค่ะ จากนั้นก็นำกล้วยของเรามาเรียงใส่กระด้ง ตากแดดจัดๆเลยนะคะ 3-4 วันหรือจนกว่ากล้วยของเราจะแห้งดีค่ะ ตากสักครึ่งวันแล้วก็มากลับอีกข้างหนึ่งตากนะคะ ต้องตากแดดจัดๆแบบนี้ ถ้าเกิดเราตากแดดไม่จัดแดดไม่แรงจะทำให้กล้วยของเราเป็นเชื้อราแล้วก็เน่าได้ค่ะ ตากต่อประมาณ 3-4 วันหรือจนกว่ากล้วยของเราจะแห้งดีนะคะ หาผ้าขาวบางมาคลุมไว้ด้วยค่ะ กันฝุ่น กันแมลง กันนกมาจิกกินนะคะ ผ้าขาวบางคลุมไว้แบบนี้แล้วก็ตากต่อให้แห้งดีเลยค่ะ พอเราตากกล้วยของเราอีกข้างหนึ่งเริ่มแห้งดีแล้วนะคะ นี่ก็ให้เรามากลับข้างล่างขึ้นข้างบน ข้างบนลงข้างล่างค่ะ กล้วยตากของเราจะได้แห้งทั่วถึงกันนะคะ พอเรากลับกล้วยของเราครบหมดดีแล้วค่ะ จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวบางปิดคลุมไว้เหมือนเดิมนะคะ กันฝุ่น พอกล้วยของเราตากมาประมาณ 3 วันได้แล้วนะคะ เริ่มแห้งประมาณนี้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้แห้งกิ๊บนะคะ เอาแห้งประมาณนี้พอ จากนั้นเราจะนำมาทับให้แบนค่ะ เราจะต้องใช้ถุงแกงค่ะ ตัดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็นำกล้วยที่เราตากไว้ใส่ลงไป ใครมีที่ทับก็ใช้ทับได้ค่ะ ไม่มีก็ใช้มีดใหญ่ๆแบบนี้วางลงไปแล้วก็กดลงเบาๆค่ะ ใครจะเอาแบนมากแบนน้อยแล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ นี่ แต่มีดใหญ่ๆก็จะดี แบนเสมอกันดีนะคะ สวยๆแบบนี้ค่ะ มีดวางลง มือกดลงเบาๆพอเราทับกล้วยของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็นำมาเรียงใส่กระด้งค่ะ เหมือนเดิม นำมาตากต่อประมาณ 2-3 วัน หรือจนกว่ากล้วยของเราจะแห้งดีนะคะ ระหว่างตากเราก็มาหมั่นกลับ ไปกลับมาตากต่อให้แห้งดีให้ได้ที่ตามที่ต้องการทั้งสองด้านเลยนะคะ กล้วยตากธรรมชาติของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ พอแห้งสนิทแล้ว ตัดหัวตัดท้ายตัดตกแต่งให้สวยงาม เก็บใส่กระปุกปิดฝาให้สนิทแช่ตู้เย็นเก็บได้นานข้ามปีโดยที่ไม่เน่าไม่เสียนะคะ แช่เย็นๆยิ่งจะเหนียวนุ่มหนึบหอมหวานอร่อยสุดๆเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ